จัดมาให้เลยนะคะ รถ SUV ไมล์หลักหมื่นคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียมมาให้ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โครงสันตัวรถเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ภายในนะคะ เบาะหนังสีดำมาพร้อมกับจอทัชสกรีนเกียร์ออโต้มาให้นะคะ ผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไมล์หลักหมื่นผ่อน เก้าพัน นะคะ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ดูรายละเอียดให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาดูรถสวยๆ รถ SUV ห้า ที่นั่งสาย Honda ห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผ่อน เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ใครมองหารถ SUV Option Function ครบเครื่องจัดเต็มคันนี้แนะนำเลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาเลยนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ ได้เป็น Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันยี่สิบ จดปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลย ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียว ซื้อคนเดียวจบนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ผ่อน เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ใครที่มองหารถ SUV option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มแนะนำคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะก็จะได้เป็นล้อแม็กลมดำแม็กขอบ สิบเจ็ด มาให้นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ได้เป็นยางปีใหม่ไปเลยนะคะ ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะ จะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในนะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามือจับแบบโครเมียมมาให้นะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้เป็นของ Honda โดยตรงเลยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้ามีช่องใส่ของมาให้มีลำโพงมาให้อีกด้วยนะคะ มีปุ่ม Eco แล้วก็มีปุ่ม Eco Mode มาให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้าง ไม่เคยขยับออกจากที่มาให้เลยนะคะ โครงสร้างของตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าไมล์หลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะคะเลขไมล์ถือว่าน้อยมากนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้า น้ำมันครึ่งถังให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้เลยนะคะ มี push control ทุกอย่างมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีนมาให้นะคะ ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ถุงแอร์ออโต้มาให้ปุ่ม push start มีมาให้ครบเลยนะคะ ตัว P คือเบรกมือไฟฟ้ามาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของ HR-V รุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นตัว option เยอะนิดนึงนะคะ ติดแอร์คือเย็นสบายรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ไมล์น้อยมากนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถ SUV ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้ห้ามพลาดนะคะ ผ่อน เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำมาให้ด้วยนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถพับเบาะในส่วนของผู้โดยสารลงได้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ สามารถพับเบาะลงมาได้นะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ใครที่มองหารถ SUV ห้าที่นั่งที่น่าใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ในส่วนของตัวน็อตทุกอย่างก็ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ตัวยางของขอบของเขาก็เดิมๆกันเลย นะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะสำหรับคันนี้มาดูในส่วนของยางด้านหลังกันบ้างนะคะ ได้เป็นล้อแม็กลมดำแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางปี สองพั พันยี่สิบสาม ใช้กันยาวๆกันเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวยางนี้นะคะ ชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไปให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างไฟเบรกตัวที่สามตัวไล่ฟ้านะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ มีที่ปัดน้ำฝนแล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังเดิมแท้จากโรงงานมาให้เลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าอุปกรณ์ของเขาครบๆเลยนะคะ มีทั้งยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงครบเลย นะคะ แล้วก็มีไฟส่องสินค้าด้านข้างมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ option ของเขาจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะริ้วรอยต่างๆไม่มี นะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ นะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ตัวโช้คของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตก็ไม่ขยับออกจากที่นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะจัดเต็มให้แน่นอนราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูในส่วนของยาง อีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ ยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะคันนี้ได้เป็นยางมิชลินมาให้อีกด้วยยางปี สองพันยี่สิบสาม ล้อแม็กรมดำแม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ส่วนตัวรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบ รายการให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของแผ่นเพจกันบ้างนะคะ แผ่นเพจของเขามีครบเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คจากทางศูนย์ Honda ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าครบๆกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งเลขตัวเครื่องเลขตัวถังให้กับคุณลูกค้าครบๆเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ทุกอย่างเขาอยู่ครบๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนนะคะ กระจกแท้ทุกบานเลย นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพัน ปี สองพันยี่สิบ นะคะ จบปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้สีเทาดำสวยๆ เลขไมล์แปดหมื่น นะคะ เลขไมล์น้อยมากนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไปเลยนะคะน่าน่าใช้งานสุดๆนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจคันนี้โทรมาก่อนเลยนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะณตอนนี้ที่พิงรีวิวอยู่นะคะ คุณลูกค้ายังไม่ติดจองนะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงจะพาไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้ นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานเลยนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะ จุดแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง พันแปดนะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลย นะคะ จุดแต้มสีต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา นะคะ คุณลูกค้าฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์บอกนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มีวารันตีหลังการขายให้อีก สามสิบวันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวให้กับคุณลูกค้าทุกอย่างเลยนะคะ สังเกตเลยภายในห้องเครื่องใหม่กริบเลยนะคะ มีทั้งจุดแต้มสีต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าเห็นกันชัดเจนเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถ SUV ห้า ที่นั่งนะคะ สาย Honda คันนี้ห้ามพลาดเลย option ฟังก์ชันของเขาจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ผ่อน เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Honda HR-V หนึ่งจุดแปดE ปี สองพันยี่สิบ จดปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ คุณลูกค้าโทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ตรวจสอบได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบ รายการกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาพิงค์ด่วนเลยเบอร์พิงค์แอดไลน์ได้พิงค์ปักหมุดไว้ตรงด้านล่างให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงค์ด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ